อารมณ์สี่อย่างที่มีอยู่ในคนในโลกทั้งหมด พระเจ้าบอกว่ารักเกิดจากรัก เกลียดเกิดจากรัก นะรักเกิดจากเกลียดเกลียดเกิดจากเกลียด ถ้าคนคนนี้ รักคนคนนี้ แล้วมีใคร มา กระทำสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจกับคนคนนี้ เรา จะรักบุคคลที่สามนี้ทันที นี่เรียกว่ารักเกิดจากรัก แต่ถ้าเขามาทำ สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไม่น่ารักใคร่ กับคนที่เรารักเราจะเกลียดคนคนนั้นทันที นี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรัก แต่ถ้าเราเกลียดคนคนนี้ ใครมานะ ทำไม่ดีพูดไม่ดีกับคนที่เราเกลียด เราจะรักคนนั้นเลย ดีแล้วฉันเกลียดมันมานานแล้วนะจัดการมันซะหน่อยนะ แต่ถ้าใครมาพูดดีทำดีกับคนนี้ เราจะเกลียดให้คนคนนั้น ไปทำดีกับมันทำไมฉันเกลียดมันมันไม่ดี เนี่ยอารมณ์สี่อย่างในโลก ก็เลยมาคิดกลับกันว่า เวลาเราไม่รู้สึกอะไรกับคนที่มาทำร้ายพระพุทธเจ้าหรือคำสอนของพระเจ้า นั่นแสดงว่า เรายังไม่รักพระเจ้าพอถ้าเรารักพระเจ้าเราจะรู้สึกไม่ชอบเลยไอ้คนเนี้ยมันแต่งมันปลอมปนคำตถาคต มันทำให้คำตถาคตผิดเพี้ยนทำไมมันทำอย่างนี้ เราจะรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา เพราะความรู้สึกสี่แบบเนี่ยจะหมดไปได้ในบุคคลใด พระเจ้าบอกว่า หมดไปได้ในบุคคลที่เจริญฌาน 1 2 3 4ซึ่งก็หมดชั่วคราว กับอีกบุคคลหนึ่งคือหมดไปใน พระอรหันต์ คนที่เป็นอรหันต์แล้วจะไม่มีสีอารมณ์นี้ นั่นแสดงว่าต่ำกว่าอรหันต์นั้นมีหมดเลย ไม่มากก็น้อย ใช่ไหม เนี่ยโยมโอ้มันเป็นอะไรที่แก้ยากนะเห็นนะ รักเกิดจากรัก เกลียดเกิดจากรักรักเกิดจากเกลียดเกลียดเกิดจากเกลียด เนี่ย ดังนั้นถ้าโยมทำสมาธิฌาน 1 2 3 4อารมณ์นี้จะระงับไปได้ หรือว่าเราหลุดพ้นเป็นอรหันต์แล้วอารมณ์นี้ก็ละได้อย่างถาวร นี่พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้